ครับเพื่อนๆนี่เราเข้ามาป่าลึกแล้วครับ วันนี้เราเดินกันช่องพุ่งครับ วันนี้วันที่ 9ใช่เปล่า น่าจะจำไม่ผิดนะครับ <laughs> วันนี้วันที่ 9แล้วครับ นะครับก็จะผ่านเดินผ่าน ร่องไผ่นี่ครับ ร่องไผ่นี่นะครับน่ากลัวครับ งูเงี้ยวเขี้ยวคอมันก็จะไปอยู่ตามร่องไผ่นี่นะครับ ถ้ามันมีอ่ะ <laughs> เนี่ยครับเป็นทางน้ำไหลลงมาจากร่องเขานะครับ ทุกปีผมจะมาเดินตามตัวกินน้ำอยู่ในร่องเขาแบบนี้ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นประจำแล้วมั้งคลิปผมอะ ร่องเนี้ยร่องช่องพุ่ง เขาเรียกช่องพุ่งนะครับ เพราะว่ามันดิ่งขึ้นไปเลย <laughs> เขาก็เลยเรียกช่องพุ่ง มันเป็นทางขึ้นเขานะครับ ส่องดูตามต้นไม้ใหญ่ครับ ข้างล่างนู้นนะครับ เพื่อ มาเกาะนี่เดินมาดูขอนเก่านะครับ เดินมาดูขอนเก่าก่อนตรงนี้มีอยู่ 6-7 ขอนครับ ปีที่แล้วผมตีไปหมดเลย 6-7 ขอน เจอแล้วครับหลังหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่าย เดินดูทางกันครับ นี่เป็นภูเขานะครับ ข้างนี้ก็เป็นภูเขานะครับ จะมีร่องน้ำไหลลงมาแบบนี้ แต่เราก็ต้องเดินเข้าไปข้างในครับ เพื่อไปดูคอนเกาเราก่อน ว่าคอนเกาเรามาเกาะไหม ถ้าไม่มาเกาะเดี๋ยวเราจะมาตีหลังนอกนี้กันครับ เจอแล้วข้างนอกหลังหนึ่ง โอ้โหครับ ไปไงเนี่ย ทางนี้ครับ เรามาประจำอะ เราเดินประจำเราต้องทางนะครับ <laughs> นะครับ ความงดงามของธรรมชาติครับ ที่บางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเดินแบบนี้ พูดแล้วเหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆ อุ้ย ต้นไม้ล้มทับทางแล้วครับ <laughs> จะไปยังไงเนี่ย โอ้หักเลยนะต้นไม้หักล้มทับทาง นี่ครับขอนเกาผมจะอยู่ตรงนี้ ครับลองมุดๆไปดู ผมกระทางไม่ไหวอะครับ หนทางก็น่ากลัวเหลือเกิน ปีนี้รกครับ นี่ครับทุกๆปีผึ้งจะมากินอ้าวมาครับมาครับมาครับ มาครับบินขึ้นแล้ว นี่ครับ นี่ครับผึ้งกินน้ำครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มาครับมาครับ เจอแน่นอนครับแบบนี้ อยู่ไม่ไกลแน่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ต้องมาใส่ดูบนช่องอากาศนะครับ นะครับ ผึ้งมากินน้ำแบบนี้ ตัวดีแน่นอนครับตัวดีแน่นอน ขออนุญาตดูครับ บินขึ้นไปแล้วครับบินขึ้นไปแล้วครับ ไปทางโน้น ทางนี้ก็มีครับทางนี้ก็มีไป นี่ครับเพื่อนๆทางนี้ก็มีไป แล้วก็ทางโน้นก็มีไปครับ ทางโน้นก็มีไป เนี่ยบินขึ้นไปเห็นไหมครับเห็นไหมครับบินขึ้นไป ขึ้นยอดเขาครับขึ้นยอดเขาเอาไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ เอาครับ ขอดูก่อนนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ขอนเกาเพียงขอนเกาขอนเกาก็อยู่ไม่ไกลนี่ครับประมาณ59ก็ถึงแล้ว ดูขอนเกาก่อนครับ นี่ไม่ต้องเดินเสียเวลาเยอะ ครับเราก็ดูไปเรื่อยๆครับ หลังใหญ่แน่ครับหลังนี้ บนเขานี่ก็เคยมีหลังนึงนะครับตรงนี้ ขอนเกาเหมือนกัน ขอนเกาของผมนี่แหละ ครับ มาดูตรงนี้อีกทีครับ มีร่องน้ำครับ หรือว่าเกาะต้นนี้เหรอ เป็นพุ่มๆกระเซิงอยู่ครับต้นนี้เดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาดูครับ ขอดูตรงนี้ก่อนครับ มีเปล่าตัวกินน้ำ มีครับมีครับ มีครับ นะครับครับไปทางไหนครับไปทางไหนครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เขาบินพุ่งมาทางนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูคอนเก่ากันครับ เดี๋ยวเขากลับมานั่งดู ตรงนี้ทีนึง น่าจะมีหลายสายครับ หลายสายแน่นอนครับ แบบนี้ เพียงกลับมาแล้ว เพียง จงกลับมา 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 โอ้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นร่องข่าวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องข่าวขึ้นไป นี่ครับขอนเก่าผมอยู่ตรงนี้ หมาเปล่า หมาเปล่าเอ้ย มาคนละกิ่งก็ได้ ไม่มาครับเพื่อนๆ ยังไม่เห็นนะครับ หรือว่าบังๆอยู่ ยังไม่เห็นนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ไม่ไกลหรอก เชื่อผมได้ อาจจะไปเกาะกิ่งอื่นก็ได้ครับ อาจจะไปเกาะกิ่งอื่น ต้นอื่น ครับต้นนี้มันไม่มีที่เกาะแล้ว ก็เซิงน้ำแล้วก็ดูด้วยครับ เอาละครับ เมื่อกี้ไปดูขอนเก่าต้นนู้นนะครับ ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นร่องเขาร่องนี้ ขึ้นร่องน้ำไหลนะครับ เป็นน้ำไหลตลอดทางเลยนะครับ จะขึ้นไปดู ว่าจะเจอไหม ถ้าเจอหลังใหญ่แน่ครับ หลังนี้ ภาวนาครับ ขอหลังใหญ่ จะโยสูงก็ช่าง ขอหลังใหญ่อย่างเดียว <laughs> ไม่สนใจอยู่แล้ว นี่ครับ เป็นร่องน้ำนะครับ เล่นของเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ไม่เห็นครับ พยายามดูช่องอากาศอยู่นะครับ ว่าเขาบินขึ้นมาเปล่า ไม่บินครับ ไม่มีนะครับ จะไปอยู่ตรงไหนเขาว่า อยู่ใกล้ๆเธอนะ อยู่ใกล้ๆสักหน่อยเถอะ อย่าให้ขึ้นเขามากเลย นะครับ ช่องพุ่งนะครับ เคยพาเพื่อนๆมาเดินดูตอนหน้าแล้งแล้วครับ อากาศร้อนครับอบอ้าวเหมือนกัน นี้ ขึ้นไปอีกหน่อยนึง โอ้โห บรรยากาศนะครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ผ่านผล ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดแล้วสวยมากเลยครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับ น้ำไหลลงจากภูเขาไป นะครับ โอ้โห ครับข้างบนเคยมีคอนเก่าอยู่ ก็พยายามสังเกตอยู่นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น ถือว่าเหนื่อยนะครับ อยู่บนยอดเขาเชียวเหรอ เฮ้อ โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้แย่แล้วครับ ไปต่อครับ อย่าอยู่สูงมากเนอะ ต้นงิ้วก็เอาไว้มั่งเนอะ เออ <laughs> เพื่อนๆครับภาวนาอย่างเดียว ขออย่าให้เกาะต้นงิ้วเลย <laughs> ไม่อยากปีนแล้วต้นงิ้ว เหนื่อยครับ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้ปีนนะครับต้นงิ้วเพราะว่าไม่เคยครับ ไปดูกันครับ ตามร่องเขาขึ้นไปเลยครับ น้ำไหลธรรมชาตินะครับ น้ำนี่กินได้นะครับ เดี๋ยวอย่ามาเกาะขอนกาวต้นเอ็นเนอะ สุดยอดครับ เหนื่อยครับ ขึ้นไปอีกครับ ยังไม่เห็นนะครับ แม้แต่ตัวบินก็ยังไม่เห็นข่าวลูกนี้ชันนะครับเขาถึงเรียกช่องพุ่งครับ ชันมาก ไม่เกาะนะครับ มีแต่สูง30ถอยขึ้นทั้งนั้นแหละตรงเนี้ย ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆ ไม่เห็นอะไรผิดสังเกตนะครับ พยายามดูอยู่นะครับ ยังไม่เห็นมีอะไรผิดสังเกต โอ้ ยังไม่มาครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มา ขอนเก่า ยังไม่เจอเลยนะครับ ต้องลงนะครับ สุดนี้เดี๋ยวไปเดินตีนข่าวลูกนู้นครับเดี๋ยวไปเดินตีนข่าวลูกนู้น เห็นไหมครับชายๆนั่น ลองไปดูกันครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เหมือนกับบินขึ้นมาทางนี้นะ มันจะไปบินวกหรือว่ายังไง ผมก็ยังไม่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ผมก็ต้องมาอีกครับ มาจนกว่าจะเจอครับ ทิ้งไม่ได้ครับ พยายามแงนดูอยู่นะครับข้างบน ลูกนี้มันชันนะครับชันมาก ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ ย้อนกลับมาที่ร่องน้ำอีกแล้วนะครับ ที่มีตัวกินครับนู่นครับตัวบินอยู่นู่นครับ เดี๋ยวจับทางผมว่ามันบินขึ้นไปร่องนี้นะ ขึ้นไปต้นไผ่เนี่ย ผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวมากินน้ำนะครับบินขึ้นไปแล้วครับบินขึ้นไปแล้วครับ เพื่อนๆมาช่วยผมลุ้นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ตัวเยอะครับ ตรงนี้ตัวเยอะ นี่นะครับ บินนี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ บินหายครับ <laughs> โอ้ย แย่แล้วครับ ดูดิครับเขาจะลงมาทางไหน ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ เพื่อนๆครับ บินมาจากทางนี้ครับ บินลงมาจากทางนี้ เราดูให้ชัดๆครับ ดูให้ชัดๆนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆดูให้ชัดๆก่อนนะครับ จะได้บอกถูกนะครับ ว่าบินไปทางไหนแน่ นี่ครับเขาบินลงมาจากตรงนี้ บินลงมาจากตรงนี้ครับ มีบินตรงขึ้นไปก็มีครับ แต่ว่าจะไปโค้งอ้อม เดี๋ยวผมจะเดินตัดตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมจะเดินตัดตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผึ้งนะครับ ผึ้งหลวงครับรังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ขอเจอครับวันละรังก็ยังดีครับ แต่น้ำหัวอูมอยู่นะครับ น้ำหัวอูมอยู่ครับ นี่นะครับ เราเดินนะครับ นี่ต้นนี้เป็นคอนเก่านะครับ ต้นนี้เป็นคอนเก่า แต่ว่าเขาไม่เกาะเพราะต้นนู้นเขาย้ายมาเกาะต้นนี้ครับ นี่นะครับ โอ้ โอ้ ดูสิครับ กำลังเต็มเลยนะครับ น้ำตะครึ่งหลังเลยนะครับ โอ้เล่นเวฟเลยครับผีเสื้อเข้าไปกวนครับ เล่นเวฟเลยครับ โอ้โหดูนะครับผึ้งเล่นเวฟนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆแบบนี้จะดุหรือไม่ดุเดี๋ยวก็รู้ครับ ผ่านทนไม่ได้ใส่ชุดนะครับวันนี้ <laughs> เสียวเหมือนกันครับเสียว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะครับขาตั้งกล้องหล่นหักแล้ว ต้องซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวต้องกลับไปซ่อมก่อน มันต้องซ่อมได้ครับทุกอย่างมันต้องซ่อมได้ เดี๋ยวเราเอาหลังนี้เสร็จก่อนครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว นี่ก็เที่ยงฟ้าแล้วครับมาตั้งแต่2 โมงเช้า เดินตามหาตัวกินน้ำนะครับหาไม่เจอครับ อยู่บนเขานั่นแหละครับแต่ว่า ด้วยอากาศครับสภาพอากาศมันร้อน เป็นถวันกลัวถวันผุครับ ถวันมันมองไม่มีใบอยู่ กลัวถวันผุตอกถอยดีฟ้าครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูตอกถอยครับ เอาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมตอกถอยครับ ยุบยิบยุบยิบแล้วนะครับ สงสัยแล้วครับ เริ่มแตกแล้วครับ จุดครบขึ้นไปก่อนนะครับ ผึ้งมันแตก กันไว้ก่อนดีนะครับเพื่อนๆกันไว้ก่อนเป็นดีที่สุด โอ้ เต็มปิ๊ดแล้วครับเพื่อน สุดยอดครับ ครับเพื่อนๆ ขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ รังอยู่ข้างหน้าผมนี่แล้วนะครับ หัวน้ำปิดตาสวยเลยครับ อูมเลยครับ สุดยอดครับ นี่ครับ พรานโทนนะครับ พรานโทนเขาย้อยครับ รายงานตัวครับ นี่ครับ เราหาผึ้งกันทุกวันนะครับ นะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็เพื่อนๆ ก็ดูเอา เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงครับ นี่นะครับเพื่อนๆ น้ำปิดตาสวยมากเลยครับ ดูอีกข้างนะครับ โอ้โห ปิดขาวโบ๊ะเลยนะครับเพื่อนๆ ก้อนใหญ่นะครับเนี่ย รังเล็กแต่ว่าไม่เล็กนะครับ เราก็ดูกันไปได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ถ่ายให้ดูนานๆหน่อยครับเพื่อนๆ เพราะว่าขาตั้งกล้องไม่มี ไม่รู้จะตั้งตรงไหนครับ ไม่รู้จะไปเหน็บไว้ตรงไหน ครับ มาโทรศัพท์ปัดเลย นี่นะครับ ตัวอ่อนก็ยังสวยนะครับ ตัวอ่อนก็ยังอ่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ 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 เพื่อนๆจะเห็นปะเนี่ย ฮะ ดูดิครับ ผมก็จะจับยังไงไม่รู้นะ ไม่รู้จะจับยังไงครับ เพื่อน ตามกันยาวๆนะครับ ขอตัวแป๊บนึงครับ แล้วก็เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยนะครับ ครบ ครบก็ยังอยู่นะครับ เหลือรังไว้น้อยนึงครับ ไว้ให้เขาทำต่อ เอามาได้น้อยเดียวนะครับ เอามาแค่น้อยเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับ อัปเดต นี่นะครับ เหลือไว้เขาทำน้อยนึงนะครับ แล้วก็เอาตัวมาน้อยนิดนิดหน่อยครับ เอาตัวมาสามแผ่นเอง นี่นะครับ จะมีเกสร น้ำหวานสวยครับ น้ำหวาน น้ำหวานสวยเป๊ะเลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีครับ นี่นะครับ น้ำหวานที่ได้นะครับ ปิดตานะครับ นี่ประมาณ 3 ขวดได้ครับ ประมาณ 3 โลน่าจะได้อยู่ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงครับ นะครับ ปิดตาสวยๆเลยนะครับ สุดยอดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปอาจจะไม่สวยครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องมันหัก แล้วไม่ได้เอามา ยังไม่ได้ซ่อมครับ ต้องกลับไปซ่อมก่อน คลิปนี้ต้องขอลาด้วยครับ ด้วยภาพธรรมชาติสวยงามครับ สวัสดีครับ